สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิยังยังตังติสระเหนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังปันนาสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังสรณะสหปัญจศีลานิยาจามะติยัมปิยังปันเตสรณะสหปัญจศีลานิยาจา นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะ
งานสะสมหรือเปล่า นะครับนู่น ยาวไปถึงโน่นนะครับ บรรยากาศนะครับเดี๋ยว ไปอ้อมไปฝั่งโน้นนะครับ ก็จะพยายามพาเดินไปทุกซอยนะครับนะแต่ว่า <laughs> แบตเตอรี่น้อยนิดนึง ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้เดินซอยไหนแล้วนะ นี่ บรรยากาศประมาณสัก6 โมงกว่าๆนะครับก็คึกคักนะครับคน มาเดินคึกคักมากนะครับหลังจากที่อากาศร้อนแล้วก็ทำท่าจะตกนะแต่ว่า ก็รอดมาได้นะวันนี้ไม่ตกแน่นอนนะรับประกันเลยเนี่ย รับประกันเลยว่าไม่ตกนะครับ
ลูกค้าหนูที่ท่าลีเขาบอกว่าเขาไปวิบากมาแล้วเขาคว่ำอ่ะผ้าทั้งตัวนะพี่แต่หมวกกันน็อกหนูเขาบอกว่าแตกไปแค่ข้างบนหน่อยเดียว
หมวกกันน็อกมือสองนะครับ
ได้ นั้นมาแบบเอารอยแผลมาโชว์หนูเลยอะ
ของเก่าต่างๆนะคันเบ็ดนะ เนี่ย มือสองเสื้อผ้าแต่ถ้าเสื้อผ้าเขาอีกฝั่งโน้นนะผมไม่ค่อยได้เดินไปนะครับถ้าเป็นเสื้อผ้านะครับ อันนี้เขาดูอะไรกันเดี๋ยวดูก่อนนิดนึงนะครับ อ๋อ เป็นเก้าอี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินอ้อมไปฝั่งโน้นนะครับ ก็แนะนำให้มาวันอาทิตย์แล้วกันนะครับเพราะว่า มันมีวันไหนบ้างนะ ผมเคยบอกในคลิปเหมือนกันแหละแต่ว่าจำไม่ค่อยได้นะส่วนมากผมจะมาวันอาทิตย์นะครับ มาวันอาทิตย์นี่ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ดูด้วยนะครับวันไหนฝนตกฝนไม่ตกนะครับ แม่ค้าก็ขายกันอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยอากาศไม่ร้อนนะครับช่วงนี้ก็ เดี๋ยวผมเดินฝั่งนี้ก่อน ท่านใดชอบดูป่านัดนะครับก็ไปดูในคลิปได้นะครับผมก็จะลงคลิปป่านัดไว้ด้วยนะครับ อาจจะลงเป็นคลิปหลายๆคลิปไว้นะครับเพราะว่า บางคลิปก็ ลงยาวแล้วไม่ค่อยมีคนดูนะครับต้องลงประมาณสั้นๆนะครับนี่ เครื่องเสียงแนวญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับ ครับผม นี่ครับ ของสะสมต่างๆเลยเนี่ยเยอะเลย เดี๋ยวต้องไปเดินฝั่งนั้นอีกนิดหนึ่งนะครับ เห็นแล้วก็อยากถ่ายรูปนะครับ พระเครื่องก็มีนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปในซอยที่ป่านัดขายของนะครับ ซอยนี้หรือเปล่า ซอยนี้ยังไม่ได้เดินนะครับเดี๋ยวเดินซอยนี้แล้วกันนะครับ นี่พระเครื่องก็มีนะ อ้าว <laughs> โอ้ เดี๋ยวมาถ่ายร้านนี้เขาอ๋อสวัสดีครับ
โอ้นี้เยอะเหลือเกินปิดเลยพี่
อ๋อเสียงเยอะใช่ไหม
ร้าน เครื่องเสียงรถยนต์
อ๋อ อ๋อโอ้เยอะเลยใช่ไหม <laughs> เปิดลั่นเลยเดี๋ยวเดินตลาดแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแวะมาถ่ายคลิปนิดนึงครับ
ไปไหมยังพี่
อ๋อไปมาแล้วครับหลายร้านเหลือเกินไปหลายที่วันนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นร้านเครื่องเสียงแนวรถยนต์นะครับวันนี้เยอะ วันนี้หลายร้านมากเลยนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับเป็น ลำโพงแนวมือสองนะครับ หรือว่าเป็นงาน DIY นะครับก็ สามารถมาเลือกซื้อได้ที่นี่นะครับเครื่องมือช่างนะครับ อุปกรณ์ปิกนิก อุปกรณ์ แคมปิ้งนะครับนี่ข้างหน้านี่ อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ทุกตลาดจะต้องมีนะแต่ว่าตลาดนี้ก็ไม่ค่อยเยอะนะ เป็น พวกของเก่าต่างๆนะครับ เนี่ย เป็น แนววินเทจนะครับพวกนี้นะ นี่ครับเขาจะซื้อไปสะสมกันนะครับเท่าที่รู้นะคือของพวกนี้มันเป็นของที่ เก่าแต่มีราคานะครับไม่ใช่ว่าเก่าแล้วเก่าเลยนะครับ บางคนเขาซื้อไปเพื่อ สะสมนะครับ นี่ครับงาน DIY ของป่านัทก็อยู่ฝั่งนั้นนะครับผม นี่ FC ป่านัทเพียบเลย เต็มหน้าร้านเลยท่านผู้ชม ก็รับชมคลิปได้ทาง YouTube ของผมนะครับผมลงเป็นอีกคลิปหนึ่งไว้นะครับอันนี้คลิปถ่ายตลาดนะ เพราะว่าป่านัทก็มาตลาดนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันธรรมดาก็จะอยู่ที่ ตลาด วันพฤหัสนะครับอยู่ที่ตลาดนัดคลองถมตลาดไทยนะครับ นี่ งานสะสมต่างๆนะครับ ตุ๊กตา ญี่ปุ่นนะครับแนวสะสมแนวโมเดลนะ นี่โมเดลญี่ปุ่นนะครับเยอะเลย โมเดลญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยว ไปเดินซอยนั้นแล้วกันนะครับ พระเครื่องก็มีนะครับก็ขายความศรัทธานะครับกลุ่มนี้ เขาขายความศรัทธานะครับนี่ เป็นงานแกะสลักต่างๆนะ งานไม้นะครับ ตลาดนี้ทางฝั่งโน้นก็จะเป็นตลาดของกินนะครับของกิน ต่างๆนะครับของ มือสองสินค้าแนว สะสมก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เป็น ตลาดสังกะสีวินเทจนะครับ วันนี้เดินจน มืดแล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็ ดูกันไปยาวๆนะครับ นี่หลอดไฟ LED นะครับหลอดไฟ โซลาร์เซลล์นะครับที่เป็นแผงที่มัน กล่องอาจจะ ไม่ค่อยโอเคนะครับก็มาขายถูกนะครับ เนี่ย รถจักรยานนะครับ แอมเก่า บางอย่างก็ขายตาม สภาพนะครับก็คือ ขายตามสภาพนะครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เนี่ย
และรัฐมนตรีท่านอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
บางตัวก็ขายตามสภาพนะครับ นี่ครับบรรยากาศคึกคักมากนะครับฝั่งนี้ ผมถ่ายรูปหน่อยเห็นแล้วอยากถ่ายนะครับ ก็มาเดินได้นะครับวันอาทิตย์ตลาดสังกะสี ตำบลเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับค้นหาทาง Google ได้นะครับ เนี่ยตุ๊กตาน่ารักทั้งนั้นเลย ตุ๊กตาดังในญี่ปุ่นนะครับ ปลากัดก็มีนะครับ ผมก็จะ ทำคลิปแนวเดินตลาดมือสองนี้ เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็รับชมได้นะครับบางตลาดก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับบางตลาดคือ ต้องบอกท่านผู้ชมว่าผมเดินตลาดนะครับ ต้องถ่ายหน้าคนนะครับท่านผู้ชมมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับบอกว่า ผิดพรบคอมพิวเตอร์อะไรสักอย่างนะครับก็คือผมเข้าใจนะครับ ผมอาจจะถ่ายติดหน้าท่านผู้ชมนะครับมันจำเป็นนะครับเพราะว่าการรีวิวตลาดก็ต้องถ่าย ติดหน้าคนอยู่แล้วนะครับจะไปปิดหน้าทุกคนคงเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วการทำคลิปก็ไม่ได้ทำให้ท่านผู้ชมเสียหายนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าโอ้นี่เป็นตุ๊กตาแบบ ตุ๊กตาสวยนะครับ
ตัวละ100เลยครับพี่
เนี่ยแนวน่ารักนะครับอันนี้ก็แจ้งท่านผู้ชมนะครับว่าการทำคลิปต้องถ่ายหน้าคนนะครับ ก็มีท่านผู้ชมคนหนึ่งนะครับบอกว่า จะฟ้องพรบอะไรนะครับผมไม่แน่ใจนะครับคือผมไม่ได้ทำให้ท่านใดเสียหายนะครับ ไม่ได้เอาไปประจานหรือว่าไปทำให้ท่าน เสื่อมเสียนะครับท่านผู้ชมก็ แจ้งให้รู้ก่อนนะครับ ให้ความเห็นใจของคนทำคลิปด้วยนะครับบางที อ๋อสวัสดีครับ โอ้คนขายก็หอมนะครับนี่ <laughs> ขายน้ำหอมนะครับ ประมาณสัก6:30นะครับบรรยากาศกำลังคึกคักแต่วันนี้มันไม่มืดเท่าไหร่นะเพราะว่าฝนไม่ตกนะครับ
สังคัสสะโอโนชัยมาสาธุโน พันเตสังโฆอิมังสปาริวังกัตนะทุสังปพันติคันหาปติคาเหตวาจะอิมิมาทุสนะกัตนังอัจฉรตุอัมหากังทิคารัตังหิตายะสุขยาปะอันตมังสุขายา อหังเตวิสุงวิสุงลักขณะทยาติสระเนะสักขะปะปัญจศีลานิยาจามิทุจัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณะ